สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไป ทำแลบกันครั้งแรกนะคะ ก็คือแลบกล้องจุลทรรศน์นะคะ ไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ว่ามันจะปังหรือว่าปังปีหน้านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนแรกเราก็รีบเดินก่อนเลยนะคะ รีบเดินไปขึ้นตึกค่ะไปเรียนกันนะคะ เห็นครูไหมตะแกะ <laughs> บอกรีบแต่ยังถ่ายนะ <laughs> เราก็รีบขึ้นตึกไปเลยค่ะ แล้วก็ถึงห้องแล้วนะคะ รีบเอาเก้าอี้ค่ะ ไปวางนะคะ อันนี้ก็คือรอครูนะคะ ครูกำลังแบบพูดเกี่ยวกับแบบวิธีการทำแลบอะไรต่างๆนานาโอเคค่ะ ทุกคนสุดท้ายเราก็ได้ย้ายห้องขึ้นมาด้านบนสุดเลยนะคะ เหนื่อยมากขนของมาทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งอกตั้งใจทำมาก แล้วการที่เราจะเอาหัวหอม อันที่มันแบบลูกใหญ่ขนาดนี้มาส่องได้นั้น เราต้องใช้ครีมนะคะ รูดมันออกมาให้มันแบบบางที่สุดในโลกในปัตตภีเราถึงจะส่องมันได้นะทุกคนคือแบบทำหลายรอบมาก แล้วการตัดต่อคลิปอันนี้ก็ทำให้เราได้มันออกมาได้อย่างรวดเร็วเสร็จแล้วเราก็มาใส่บนสไลด์นะคะ แล้วก็นำไปวางบนแท่นวางโอเคค่ะ แล้วเราก็ปรับนู่นนี่นั่นนะคะ ปรับตรงปุ่ม condenser diaphragm นะคะเรานะคะต้องค่อยๆส่อง ค่อยๆ ปรับปุ่มเรื่อยๆจนเราเห็นภาพนะคะ อันนี้ก็คือเรานะคะ เห็นภาพแล้วนะคะก็คือเป็นน้อง เยื่อบุข้างแก้มย้อมสีนะคะ สิ่งที่เราทำการส่องเป็นอันดับสุดท้ายของวันนี้ก็คือพารามิเซียมนะคะ น้องพารามิเซียมก็คือมันก็ไม่ได้ส่องยากแต่มันแบบ ต้องถ่ายติดเห็นน้องว่ายแหวกไปมานั่นแหละค่ะทุกคนคือความยากนะคะ เราต้องคอยหมุนกล้องไปตามน้องนะคะ น้องไปทางซ้ายเราก็ไปทางซ้ายค่ะ น้องไปทางขวาเราก็ต้องไปทางขวานะคะ ทุกคนไปบนไปล่างไปซ้ายไปขวาคือเราต้องไปตามน้องหมดค่ะ <laughs> คือตามติดชีวิตน้องดีๆนี่เองนะคะ น้องพารามิเซียมของเรานะคะ ถูกเลี้ยงโดยครูประจำชั้นของเราเองค่ะ ก็คือครูนะคะจะให้นางกิน นมเปรี้ยววันละ 1-2 หยดเท่านั้นนะคะ น้องไม่กินเยอะนะคะ
โห นี่เป็นบรรยากาศโรงเรียนที่แบบ
ที่แบบว่ามันน่ากลัวมากทุกคน
เกินมากนี่นี่อันนี้คือพิงค์
สวัสดี
และนี่คือ
เรา
อิงแล้วก็พวกเรา นี่คือแบบ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงพิงค์
เป็นเวลา 6:30
โอ้ my god ไม่ไหวแล้วมืดมากดูสิ แบบ
อุ้ยตึกจะปิดหรือยัง
มอง มือนั่นแหละ โอ้โห
โอ้ my god เหมือนเราล่าท้าผีอะ
นี่มัน vlog ชัดๆอันนี้คือน้องของพวกเราเองที่แบบ
Oh my god Oh my god
นี่
Oh my god
แบบมันมืดแล้วอะนะมันมองไม่ค่อยเห็นนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหารองเท้าเองแป๊บว่าเอ้ยรองเท้าเองอยู่บนสุดแจม
อิงก็ไม่ได้กับเขาเนาะ
โอ้ยตอนนี้มืดมาก
ทุกคนดูบรรยากาศดู
ใช่ใช่ใช่
บรรยากาศ ความจริงมันมืดกว่านี้นะทุกคนในตึกมันมืดมาก
ใช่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 
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม
เกิ
Oh my god
นปุยมุ้ย
ทำแบบอะไรเนี่ย
ทำแลบที่แบบปาไปถึง6:34นะทุกคน
กี่ชั่วโมงตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ
ตั้งแต่คาบที่3
จริง
คาบที่3คาบที่ 4
กว่าจะได้ อิงเราคิดอุ้ยเราทำสำเร็จไว้เอง
เออใช่ว่าทำสำเร็จ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย